โมทนานำ นั่นล่ะ ความดีไม่หนีไป ถวายเพิ่นแล้วกัน มาถวายอันคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ แผ่ไปให้หมดนะ ภาระหลาย งานก็ได้พอได้อยากได้กินซื่อๆ บ่พอได้เก็บได้เล็มออกมาจั่งซี้ แต่ว่าอีกบ้านหนึ่งก็บ้านใหญ่คือกัน ก็บอกมันว่า ก็ต้องให้ครบ มีเพื่อน คนเฮาแต่ละคนก็อยู่ได้อีกบ่โดนปานใดดอก บ่ถึง 100 ปีจักคนดอกเจ๊ ทำความดีเข้าไว้ เดี๋ยวมันก็ดีเอง อย่าไปคิดหลาย เพราะว่าเขาได้รับสิ่งดีแล้ว เขาต้องหาสิ่งดีมาให้เฮา แม่นบ่ สวัสดีค่ะ คือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็ลงมาฮอดคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทาง ค่อยๆ ไปละเจ๊เอ้ย ขอทำแม่เจ๊สิได้หมู่หลายๆ บางเทื่องานน้อยก็สิลดลงมาแหน่ งานน้อยเด้อ บอกน้องสาว <laughs> งานน้อยเด้อ เดือนนี้ให้ส่ำนี้ สุด ก็คือพ่อแม่เรานี่แหละ แม่นๆ เจ๊ เจ๊ทำดีแล้วล่ะ เด็กแสบน้อยอีกนะ สี่ทางพุ้นละ หลายอย่างเลยเจ๊เอ้ย ขายหยังรอบโต แต่ก็ได้แต่เฮ็ดส่ำนี้แหล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำได้ บ่ได้อยู่ มันก็ยังขลุกขลักอยู่ ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางเนาะเจ๊เนาะ ยายอ้วนก็ส่งทั้งพ่อเจ้าของแหน่ไปกำแพงเพชร อยู่ดีมีความสุขนะคะ วันอาทิตย์ทุกๆ คน สิ่งใดบ่ดีบ่ต้องไปคิดถึงมันเจ๊ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ก็พอแล้ว คันอยู่คนเดียวเหงาบัดเนี่ย ยิ่งถ้าบ่ได้เฮ็ดงานนี่เหงาหลายบัดน่ะ อันพระอรหันต์อยู่บ้านบ่ได้กิน อ้าว มันไม่ใช่ มันบ่ใช่ <laughs> มันบ่ใช่ ตื่นกันยัง ตื่นกันยัง ยายอ้วนยังบ่ทันแล้วเวียกเด้อ ตื่นสาย ฮะ เป็นโรคซึมเศร้า ซึมมันเฮ็ดหยังเจ๊ บ่ต้องซึมมันดอก หาย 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 ชมให้มีรับชมวิดีโอ 60,000 นาที จั่งสิได้โฆษณาในสตรีมเพิ่นว่า ให้ดีมันก็ได้ดี คิดบ่ดีมันเฮ็ดให้เฮาเศร้าหมอง คิดไปในทางบ่ดีมันเฮ็ดให้เฮาเศร้าหมอง เกิดสุด ก็คือพ่อแม่เรานี่แหละ แม่นแม่น เจ๊ทำดีแล้วล่ะ เด็กก็แบบว่าเคารพ เคารพกัน บ่ เฮาบ่ลบหลู่ กระเดิดสุด ก็คือพ่อแม่เรานี่แหละ แม่นแม่น เจ๊ทำดีแล้วล่ะ เด็กไปอันนั้น เยี่ยมบ้านเพื่อนหลาย ตอบคอมเมนต์หลาย ซี่ปกปักรักษานี่ แล้วก็ให้อันนี้แผ่ไปให้หมด แผ่ไปให้เมื่อเขาได้รับแล้ว เขาก็ อ้วนก็บ่ค่อยเข้าใจ ซีซั่นหมด เพิ่นว่า ยายอ้วนก็เลย สนุกแสนโคก สวัสดี ที่เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจยายอ้วนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสู่ผู้สู่มือใหม่สู่ผู้สู่คน มื้อนี้วันหยุด แต่ว่าบ่ได้หยุด สิลงไปสา ค่อยๆ ไปละเจ้เอ้ย ทางเฮานี่ก็ เฮาได้ให้เงินคำเพิ่น ผู้อยู่นำก็ได้ แล้วก็บ่มีเวลานำสิมานั่งฮ้องเพลง บ่มีเวลาดอกจ้ะ เพราะว่าเวียก จักยามใดจั่งสิได้ไปเยี่ยมไปยามเทื่อหนึ่ง โดนๆ ก็แค่ได้คุยกันก็พอ บ่ได้ไปจักเทื่อ เขาบ่มีเวลา สวัสดีจ้าพี่น้อง ชาวเลี้ยว คิดหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่ง บ้านหนึ่งก็บอกอย่างหนึ่ง แล้วก็ตามบ่ถืก บ่ฮู้ว่าสิตามแนวใด พอแผ่ความดีให้เขาแล้ว ให้หมดซุคนแล้วแม่นบ่ ก็มาขออโหสิเขา นั่นแหละ หน่อย ขอเสียงหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆ คน ค่อยเฮ็ด ค่อยขอไปมื้อละ 40 50 คน 20 30 ก็ได้แล้วแต่ หยุดไปพักหนึ่งก็เลยบ่ได้ขออีก ก็เลยได้แค่นั้น แล้วก็อันเพื่อน อันบ้านใหญ่เพิ่นบอกมาให้ครบมื้อละ 50 คน เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ฟัง ก็เลยว่าสิ พ่อยายอ้วนเพิ่นก็มีลูกสาวเบิ่งอยู่ทางพู้น พ่อใหญ่เพิ่นก็มีลูกเบิ่ง สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกๆ คนจ้า สวัสดีจ้า แล้วก็บ่มีเวลานำสิมานั่งฮ้องเพลง บ่มีเวลาดอกจ้ะ เพราะว่าเวียก สนุกแสนโคก สวัสดี ที่เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจยายอ้วนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสู่ผู้ ต้องอยู่นำผู้เดียวนี่แหละ หมดเฮือนน่ะ ยากแต่ผู้เดียว มื้ออื่นจั่งสิได้มา แต่ค่อยไปค่อยมา เวลามันน้อย ยายอ้วนเฮ็ดหลายอย่าง คันหลานมานี่ยากหลาย ยากขนาด โอ้ย จั่งใดจั่งสิบ่ให้คนตอบหมู่ตอบพวก ก็ให้ตอบแหน่ติ แต่ว่าบางคนได้แล้วก็เพิ่นก็บอกมา คนหนึ่งก็บอกไปอย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็บอกไปอย่างหนึ่ง เพื่อนมาขอเป็นเพื่อนก็ คันเพื่อนครีเอเตอร์คือกัน เพื่อนเรียวคือกันเนี่ย ยายอ้วนรับอยู่เด้อ พี่น้อง แม่น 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 เข้าไปบ่เป็นนำแหละ เจ๊น้อย ยายอ้วนเข้าไปบ่เป็น กันเด้อ เดือนใดมีงานมาก็จั่งสิให้ส่ำเก่า ช่วงนี้ก็บ่ทันมีงาน เพราะว่าอิหยัง ค่อยไป เดี๋ยวมันก็ได้คือหมู่เพิ่นนั่นล่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง คือยายอ้วนบอกเด้อ หมาย ขอหม่องคลิปเรียวนั่นน่ะ กดไปหม่องไอ้คลิปเรียว แล้วก็ไปพ้อหมู่ที่เพิ่น ฮะ เป็นโรคซึมเศร้า ซึมมันเฮ็ดหยังเจ๊ บ่ต้องซึมมันดอก หาย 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 แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้มาดอก วันอาทิตย์เขาหยุด มื้ออื่นจั่งสิได้มาใหม่ โอ้ สุดยอดเลย คุยบ่ได้หยัง ตื่นขึ้นมามันก็ได้โทรศัพท์ จับแต่โทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ กว่าสิไปเฮ็ดอย่างอื่นต้องจับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีนะคะ อันคนหนึ่งก็ว่าจั่งหนึ่ง คนหนึ่งก็ว่าจั่งหนึ่ง จักสิตามผู้ใดดีเนาะพี่น้องเนาะ อันบ้านใหญ่ก็เด่นบ้านกดไลค์ หมู่ก็สิขึ้น หมู่ก็สิขึ้นก็ไปขอเป็นเพื่อนเพิ่นหม่องหั้นละ หม่องหั้นละสิได้หมู่หลาย มีตั้งคน ปกปักรักษานี่แล้วก็ให้ อันนี้แผ่ไปให้หมด แผ่ไปให้ เมื่อเขาได้รับแล้วเขาก็ บ่ได้หยังเลยแหม หมายถึงจั่งใดเจ๊น้อย บ่ได้หยังเลย <laughs> หมายถึงบ่ได้อิหยัง แบบใด นำเขามื้อนี้ก็ทันได้มีแหละ นี่แหละก็มาลง มาโพสต์ อันนี้ไลฟ์สดนี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้มา มื้อนี้เขาพักเขาหยุด พรุ่งนี้ถึงจะมา ขอเขาก็อย่าขอหลาย ขอเทื่อละ 10 20 คน เพิ่นว่า อีกคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าบ้านใหญ่เพิ่นคนเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้าน เซาเฮ็ดหยังน้องสาว เซาเฮ็ดหยัง เอื้อยก็ว่าเซา เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาปกปักรักษาเจ้าบ้านเจ้าเรือน มาปกปักรักษา เพิ่นบ่ได้ยินเสียงสวด